สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์ทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วก็จะพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ประจำเดือนมิถุนายน 2565 นะครับ ก่อนที่จะรับชมรับฟังคำพยากรณ์ประจำเดือนนะครับครูพีมีเรื่องราวมาฝากนะครับ ว่าเดี๋ยวครูพีจะ ทำนะครับเกร็ดความรู้โหราศาสตร์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของทักษะอายุนะครับ มาให้กับชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยได้รับชมรับฟังกัน และสามารถที่จะดูนะครับอายุของตัวเองคร่าวๆได้ว่าในปีนี้เนี่ยจะดีไม่ดีอย่างไรนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวครูพีจะนำความรู้มาเสนอให้ได้รับชมรับฟังกันยังไงก็ฝากกดติดตามครูพีไว้หน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะได้รับชมรับฟังกันทันต่อเหตุการณ์นะเป็นการดูดวงชะตาตัวเองคร่าวๆในแต่ละปีนะครับว่าจะตกตำแหน่งที่ดีหรือไม่ดีอย่างไรกับดวงชะตานะครับ ตรงนี้ ต่อไปเรามาเข้าเรื่องของคำพยากรณ์ประจำเดือนมิถุนายนกันเลยนะครับ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์ก็คือดาวพระพุธนะครับ เรียกว่าในช่วงต้นเดือนนะต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ ดาวพระพุธเองเนี่ยอยู่ในราศีเมษนะครับ เรียกว่าอยู่ในเรือนมรณะของลัคนาทำให้ ชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยบางคนนะครับในช่วงที่ผ่านมามาจนถึงช่วงต้นเดือนมิถุนายนเนี่ยอาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพเนาะเกิดขึ้นได้นะครับด้วยความที่ดาวประจำตัวอยู่ในเรือนมรณะนะครับแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวมฤตยูด้วยอาจจะมีเรื่องราวที่จะเกิดเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับชาวลัคนาราศีกันย์เองนะครับและดาวประจำตัวเองอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์นะครับ ดาวพระศุกร์เองเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะแล้วก็เป็นดาวเงินเงินทองทองความก้าวหน้าเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าชาวลัคนาราศีกันย์เองเนี่ยมีเรื่องราวที่ก็น่าจะมีเรื่องของการใช้จ่ายค่อนข้างเยอะเกี่ยวเรื่องการ รักษาตัวนะทั้งตัวเองแล้วก็เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในปกครองของชาวลัคนาราศีกันย์ด้วย หรือเรียกว่ามีเกณฑ์ที่ต้องใช้เงินในการเดินทางไกลเนี่ยอย่างกระทันหันเนี่ยเกิดขึ้นได้กับดวงชะตาเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ดาวประจำตัวเองอยู่ร่วมกับดาวพระราหูด้วยนะครับ ดาวพระราหูเองก็เป็นดาว เจ้าเรือนอรินะครับ ก็คือเรื่องปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยเรื่องการแก้ไขเรื่องราวต่างๆด้วยเนี่ยทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาจนถึง ต้นเดือนมิถุนายนเนี่ยถึงวันที่ 7 มิถุนายนเนี่ยพบเจอกับปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาเนาะเรื่องหนี้สินเรื่องคดีความต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นนะครับในช่วงที่ผ่านมาจนถึงณตอนนี้ แต่หลังจากวันที่ 7 มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์เองมีการยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ์นะครับอยู่ในเรือนสุภะของลัคนาอ้าวพออยู่ในสุภะของลัคนาเนี่ยก็จะมาอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์นะครับ ตรงนี้ดาวพระอาทิตย์เป็นเองเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับ ตรงเนี้ย พออยู่ร่วมกันเนี่ยก็เรียกว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดาวยังให้คุณต่อกันนะครับแล้วก็อยู่ในเรือนภพที่ดีของลัคนาด้วยทำให้เรื่องราวต่างๆของชาวลัคนาราศีกันเนี่ยก็จะ ก้าวผ่านมาในสู่จุดที่ดีขึ้นนะเรียกว่าดีขึ้นนะครับแล้วก็มีเรื่องราวที่มี ความเป็นสุขมากขึ้นนะครับมีเรื่องราวต่างๆที่เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลนะครับเกิดขึ้นกับดวงชะตาไปในถิ่นฐานที่เรียกว่าค่อนข้างจะให้คุณกับดวงชะตาแล้วก็ดีกับดวงชะตานะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็หลังจากวันที่ 26 มิถุนายนเนี่ยดาวประจำตัวก็จะมีการ ยกย้ายเช่นเดียวกันนะครับแต่ก่อนที่ดาวประจำตัวจะยกย้ายเนี่ยในวันที่ 19 มิถุนายนเนี่ยดาวพระศุกร์เองนะครับมีการยกย้ายมาอยู่ร่วมกับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ในราศีพฤษเนาะวันที่ 19 มิถุนายนก็เรียกว่าได้ดาวคู่ธาตุน้ำซึ่งกันและกันและดาวพระศุกร์เองเนี่ยยกย้ายมาได้ตำแหน่งเป็นเกษตรในเรือนของตัวเองด้วยในเรือนศุภะทำให้ เรื่องราวต่างๆของชาวลัคนาราศีกันเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับบางคนอาจจะมีการทำงานที่เรียกว่าก็มีสายงานที่ นำเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยมาให้นะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนำตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีมาให้หรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วก็ได้เรื่องของเงินทองซึ่งมีความมั่นคง มากขึ้นกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันเองนะครับหลังจากวันที่ 19 มิถุนายนเป็นต้นไป และพอวันที่ 26 มิถุนายนดาวประจำตัวมีการยกย้ายอีกแล้วนะครับยกย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนนะครับตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเข้าอยู่ในเรือนกัมมะของลัคนาคือเรือนของหน้าที่การงานนะตำแหน่งภาระต่างๆนะอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์อีกเช่นเคยตรงนี้ทำให้ชาว ลัคนาราศีกันเนี่ยมีเกณฑ์นะที่ได้ ทำงานนะครับทำงานอยู่เบื้องหลังหรือมีการทำงานที่ต้องมีการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนนะไปทำงานที่ต้องมีการ ทำงานกับ หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับหรือเพศตรงข้ามหรือ partner ของตัวเองเนี่ยเกิดขึ้นได้ในดวงชะตาถือว่าเป็นช่วงที่อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าดีขึ้นนะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีความมั่นคงมากขึ้นกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันเองเท่ากับว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีกันเองจะมีเรื่องของการงานที่เรียกว่ามีความก้าวหน้าต่อเนื่องนะครับ เป็นต้นไปเลยนะหลังจากวันที่ 7 มิถุนายนนะครับตรงนี้ ต่อไปครูพีจะพยากรณ์เป็นเรื่องๆไปนะครับเรื่องแรกเลยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะการเงินของชาวลัคนาราศีกันเองดาวการเงินก็คือดาวพระศุกร์นะครับซึ่งในช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวพระศุกร์อยู่ที่ราศีเมษนะมีตำแหน่งเป็นปะนะครับก็คือไม่มีความมั่นคงพอการเงินอยู่ใน ราศีเมษเนี่ยมีตำแหน่งเป็นปะแล้วอยู่ในเรือนมรณะของลัคนาด้วยทำให้ชาวลัคนาราศีกันเองเนี่ยค่อนข้างจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะ เกี่ยวเรื่องของเงินทองเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับอย่างที่ครูปีบอกเนี่ยอาจจะหมดไปเกี่ยวกับเรื่องของการรักษานะเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆเรื่องราวที่ต้องนำเงินไปใช้จ่ายเกี่ยวเรื่องของภาระหนี้สินชำระดอกเบี้ยต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นได้ค่อนข้างจะมากนะครับกับชาวลัคนาราศีกันเองนะครับแต่นะครับหลังจากวันที่ 19 มิถุนายนเนี่ยดาวการเงินมีการยกย้ายออกจาก ราศีเมษนะเข้าสู่ราศีพฤษภได้ตำแหน่งเป็นเกษตรนะครับในเรือนของตัวเอง แต่เป็นเรือนสุภะนะครับของ ลัคนาทำให้เรื่องของเงินเนี่ยจะมีนะมีโอกาสที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคอยผลักดันคอยช่วยเหลือคอย สนับสนุนชาวลัคนาราศีกันได้เป็นอย่างดีนะครับตรงนี้หรือเรียกว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่ตัวเองเนี่ยสามารถที่จะทำงานนะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับตำแหน่งให้มีเรื่องของรายได้เนี่ยเพิ่มเติมมากขึ้นกับดวงชะตาได้เป็นอย่างดีนะครับหลังจากวันที่ 19 มิถุนายนเป็นต้นไปเรียกว่าก็จะดีแบบต่อเนื่องนะครับเรื่องของการเงินในช่วงหลังจากวันที่ 19 มิถุนายนเนี่ยที่เรียกว่าหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะจากการที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่มีการกอบโกยเรื่องของรายได้เนี่ยเข้ามาหลังจากวันที่ 19 มิถุนายนเป็นต้นไปแล้วนะครับตรงนี้เรียกว่าพ้นเคราะห์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับตรงนี้ ต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับดาวการงานของชาวลัคนาราศีกันเองดาวการงานก็คือดาวพระพุธนะครับเป็นดาวดวงเดียวกับ ลัคนาของชาวลัคนาราศีกันเองนะครับดาวพระพุธเองเนี่ยเรียกว่าในช่วงต้นเดือนที่ ต่อเนื่องตั้งแต่เดือนพฤษภาคมก็ยังอยู่ใน เรือนมรณะของลัคนาที่ราศีเมษก็เรียกว่าการงานของชาวลัคนาราศีกันเองมีโอกาสที่จะเรียกว่าบางคนมีการออกจากงานนะมีการโยกย้ายงานมีการเปลี่ยนงานบางคนก็เรียกว่าตกงานเลยก็ว่าได้นะครับก็เรียกว่าเป็นวิกฤตช่วงหนึ่งของชีวิตนะในช่วงที่ผ่านมาพฤษภาคมต่อเนื่องมาถึงเดือนมิถุนายนนะครับแต่ว่ายังไงอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยนะครับเพราะว่าดาวการงานเนี่ยก็จะมีการยกย้ายนะออกจากราศีเมษนะครับเข้าสู่ ราศีพฤษเนี่ยเป็นเรือนสุภาของลัคนาในวันที่ 7 มิถุนายนนะครับก็เรียกว่าดาวการงานก็จะได้ตำแหน่งคือมีความก้าวหน้ามากขึ้นมีการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยไปในทางที่ดีขึ้นนะครับหรือมีคนบางคนเนี่ยส่งเสริมอยู่เบื้องหลังนะครับให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะครับอย่างที่ชาวลัคนาราศีกันรู้สึกว่าอาจจะขาดที่พึ่งไปแล้วอยู่ดีก็มีคนมาคอย จูงมือนะครับนะดึงมือขึ้นมาได้นะครับในช่วงหลังจากวันที่ 7 มิถุนายนเป็นต้นไปและยิ่งในช่วงสิ้นเดือนเนี่ยยิ่งเป็นการตอกย้ำในเรื่องของหน้าที่การงานนะใครที่ตกงานหางานไว้เลยนะครับหลังจากวันที่ 7 มิถุนายนเนี่ยมีโอกาสจะได้งานแน่นอนและ 26 มิถุนายนครูพีเชื่อว่าไม่ตกงานนะครับยังไงก็จะได้งานทำนะครับแล้วก็จะมีงานทำแบบมีความต่อเนื่องมีความมั่นคงกับดวงชะตาเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับใน ช่วงหลังจากวันที่26มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับตรงนี้ เรื่องต่อมาครับเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะสุขภาพอย่างที่ครูพีบอกนะในช่วงต้นเดือนนะครับตั้งแต่พฤษภามาต่อเนื่องมาจนถึงเดือนมิถุนายนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยนะตรงนี้เกิดขึ้นได้กับดวงชะตาสุขภาพจะไม่ค่อยมีความแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับตรงนี้อาจจะมีเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยตลอดจนถึงเรื่องของบุตรหลานนะครับก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ ความเครียดนะความวิตกกังวลทางความคิดนะครับนะตรงนี้อาจจะต้อง ค่อยๆใจเย็นๆคิดอะไรที่ก็คิดเป็นทางที่ดีหน่อยหนึ่งนะครับจะได้ดีต่อสุขภาพจิตของตัวเองนะครับของชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงนี้แต่ครูพีก็เชื่อว่าหลังจากวันที่7มิถุนายนไปแล้วเนี่ยนะครับเรื่องราวต่างๆจะเริ่มดีขึ้นนะครับและยิ่งหลังจากวันที่19มิถุนายนไปแล้วด้วยเนี่ยเรื่องราวต่างๆเนี่ย นะทางความคิดเนี่ยยิ่งจะปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้ เรื่องต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะความรักของชาวลัคนาราศีกันย์เองเนี่ยดาวความรักคนรักคู่ครองก็คือดาวพระพฤหัสนะครับก็เรียกว่าดาวคนรักคู่ครองได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในราศีมีนนะครับเร็งลัคนาของชาวลัคนาราศีกันย์ด้วยความรักนะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าดีมีความมั่นคงนะครับตรงนี้แล้วก็ดาวคนรักคู่ครองอยู่ร่วมกับดาวพระอังคารนะดาวพระอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะส่วนหนึ่งเจ้าเรือนสาชะส่วนหนึ่งเนี่ยทำให้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับความรักเนี่ยของชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ย มีเกณฑ์นะมีโอกาสที่จะได้ นะมีความรักนะครับของคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยจะมีความรักที่เรียกว่าก็ มีความมั่นคง นะครับเป็นความรักที่เรียกว่ายัง มีความรักต่อเนื่องมาแบบยาวนานนะครับมีการคุยมีการสื่อสารนะมีการ เล่าเรื่องราวพูดถึงความรักเก่าๆนะเกิดขึ้นได้เรียกว่าหวานแหววกันพอสมควรนะของคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วความรักก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าดีมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนคนโสดเนี่ยคนโสดนะมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักนะ ที่ดีมั่นคงนะอาจจะเป็นคนซึ่งทำงานร่วมกันเป็นคนวัยเดียวกันหรือเป็นการพบรักจากการสื่อสารผ่านทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนที่อาจจะมีอายุมากกว่าเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนนะครับคนโสดนะหรือบางคนเนี่ยอาจจะได้เรียกว่าอาจจะได้พบความรักที่เรียกว่า เป็นความรักเก่านะคนรักเก่าเนี่ยอาจจะกลับเข้ามาหาชาวลัคนาราศีกันย์ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าจะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือเป็นคนโสดอยู่แล้วนะครับเรียกว่าความรักในช่วงนี้เนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกับดวงชะตาเป็นอย่างมากนะครับเรียกว่าเป็นความรักที่มีความมั่นคงนะครูปีก็มองว่าเป็นช่วงที่ดีของดวงชะตาเรื่องราวต่างๆอะไรที่มันอาจจะไม่ดีบ้างเนี่ยนะครับอาจจะเป็นเรื่องของ ปัญหาสุขภาพหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีตำแหน่งที่ไม่มั่นคงแต่ด้วยความที่ดาวพฤหัสเองเนี่ยมีตำแหน่งเกษตรมั่นคงและเล็งลัคนานะครับก็เรียกว่าก็ยังเป็นดาวที่คุ้มโทษคุ้มภัยนะครับให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ได้เป็นอย่างดีและดาวพฤหัสเองก็เป็นดาวเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ด้วยนะเจ้าเรือนพันธุนะครับตรงนี้เนี่ยทำให้เรื่องราวต่างๆของชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะมีความมั่นคงมากขึ้นยิ่งโดยเฉพาะเรื่องของครอบครัวนะคนมีครอบครัวอยู่แล้วก็จะมีความมั่นคงนะคนที่ เป็นคนโสดก็จะได้ความรักที่ดีมีความมั่นคงเกิดขึ้นได้กับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์แน่นอนนะแต่ครูพีก็มองว่ามีโอกาสที่จะได้พบรักดีๆนะหรือคนรักเก่ากลับมานะคนที่เป็นคนโสดนะครับตรงนี้ก็คอยดูแล้วก็คอยคิดคอยตัดสินใจพิจารณาเรื่องราวต่างๆเอาเองนะครับตรงนี้ครูพีก็ให้เป็นแนวทางได้รับชมรับฟังกันนะครับยังไงก็ถ้าชอบคำพยากรณ์ของครูพีก็กดไลค์นะเป็นกำลังใจให้ครูพีหน่อยนะครับกด Subscribe นะกดติดตามครูพีไว้จะได้รับชมรับฟังเรื่องราวต่างๆได้อย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังกันมาถึงณตอนนี้อีกเช่นเคยสวัสดีครับ